สวัสดีจ้า ยายเอี่ยมพาเลาะจ้า มาหาตัดหญ้าให้งัวเด้อจ้า มาทงไฮ่ทงนาคือเก่าล่ะจ้า หน้ากะพิกัดกะ ทางหน้าบ้านทุ่งเที่ยงเด้อจ้า หน้ายายเอี่ยมเองล่ะจ้ามันอยู่เขตบ้านทุ่งเที่ยงจ้า แต่ไปรุ่นกับยายยายสิพาหาคลิปหยังเนาะจ้ามื้อนี้ ยายมีมีแนวหาเลยจ้ะพี่น้องไปรุ่นเบิ่งจ้า เก็บหอยจ้ะพี่น้อง เป็นหอยเชอรี่หน่วยล้วนเนาะจากลือหอยกระต่ายจ้ะ ปนกันเนาะหอยกระต่ายก็มีจ้ะ หน่วยหนึ่งจ้ะ มาตัดหญ้าจ้ะตา ตาพนบหญ้ายายก็สิเก็บเอาหอยไปตามกับสมหงเนาะจ้ะ นี่จ้ะ หน่วยล้วนจ้ะพี่น้อง ได้จะไปให้อันไปต้มอยู่เฮือนงาน ตำหงจ้ะ จักสิได้หลายก็ได้หลายยายก็จะไปต้มเฮือนงานเด้อจ้ะนี่ มันบ่จ้ะนี่ เก็บหอยจ้ะ จ้ะหน่อยหนึ่งจ้ะ หน่อยหนึ่งจ้ะ บ่จ้ะนี่ หน่อยเน่าก็บ่เอา จ้ะตัวนี้เป็นหอยกระต่ายจ้า หน่อยหนึ่งจ้ะ จ้ะหน่อยหนึ่งจ้ะ หน่อยหนึ่งจ้ะ หน่อยหนึ่งจ้ะ มาจ้ะนี่ หาเก็บตามกันน่ะน้ำไหลจ้ะพี่น้องหน่อยหนึ่งจ้าหน่อยหนึ่งจ้ะ อืม ยายก็จะไปเอาอยู่น้ำใสยายอยู่จ้ะ จ้ะ มาจ้ะนี่หน่อยหนึ่งจ้ะ ฝนตกบ่แห้งจ้ะทางหน้าตกแต่ทางบ้านแห้งจ้ะเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำยายจ้า จ้ะหน่อยหนึ่ง ตัวนี้เป็นหอยกระต่ายจ้ะ หอยเชอรี่ตัวนี้ แล้วกินกับตำหุงเนาะจ้ะแสบเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดสองมื้อเลยเด้อจ้ะ ที่งานศพอ้ายขาวดำจ้ะเลยยายบ่ได้เข้าป่า ยายมาตัดหญ้าให้งวกเลยเสียบักหอยเก็บเอาบักหอยลงกินพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ พี่ก็ตำสมหุงจ้ะ จ้ะ จ้ะหน่อยหนึงจ้ะ ตาทำไปทางไหนผลมันหยางอ่ะเขาย่างเขาไปในไหนหยาลาย บอกตาไปตัดหญ้า ยายเก็บหอยก่อนจะคอยไปจังสิไปหุบเนาะจ้ะ กลับไปเลิกๆหน่อย นี่จ้ะ หน่วยหนึ่งจ้ะ เปิดเอาใหม่ๆร้ายจ้ะพี่น้อง นี่ก็สองหน่วยจ้า นี่จ้ะ หน่วยหนึ่งจ้ะนี่ หลายเด้อจ้ะพี่น้องบุญ แต่ว่ามันก็สิเป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะยันบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ว่ายายไปไส นี่จ้ะ เก็บหอยจ้าหอยเชอรี่จ้ะ จ้ะ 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 พี่น้อง มาจะยายสิเปิดนะแม่นะ จ้ะ จะตำสมแสบด้วยจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ มาเพิ่นขึ้นตามน้ำไหลเห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่ ได้จ้า หน่วยเนาก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง หาเหลือเอาเนาะจ้ะนี่ นี่ จังสีนี่เป็นหอยกระต่ายจ้ะ นี่ หอยกระต่ายจ้ะนี่นี่นี่ลายๆแบบนี้แขนๆนี่หอยกระต่ายจ้ะ พิษกันอยู่จ้ะหอยกระต่ายกับหอยเชอรี่เนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่หอยกระต่ายจ้ะนี่ เพราะว่ามันมีปนกันจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ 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 หอยกระต่ายเด้อจ้ะชุมนี่นี่นี่ หน่วยลายๆแบบนี้หน่อยหน่อยแบบนี้เป็นหอยกระต่ายจ้ะ อ้วนนี่จ้ะพี่น้องนี่ นี่ นี่จ้ะนี่ นี่หอยกระต่ายจ้ะ จ้ะ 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 เอาน้ำยาอีกจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะหน่อยหนึ่ง จ้ะหน่อยหนึ่งจ้ะ บอกว่าอยู่ทางท้องไตเห็นบ่จ้ะพี่น้อง จ้ะ ยายเอากระตาก่อน โอ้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  จ้ะ เห็นไหมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เขาจ้ะ เอาขังทางจ้ะ เดี๋ยวบอกอยู่หน้าร้านเนาะจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวตะลุนต่อเด้อจ้ะ ไปตามทางนี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นไล่เพิ่นอันนี้มาเอาน้ำทางทางยายบ่ได้เว้าตัวเด้อเนี่ย เห็นบ่ทางของน่ะ ยายก็จะเอาให้เบิ่งสิล่ะจ้ะ นั่นบ่จ้ะเนี่ย นี่จ้ะเนี่ย นี่จ้ะเนี่ย จ้ะ จ้ะ มาจ้ะพี่น้องเนี่ย หน่วยหนึ่งจ้า จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ ฝนตกมามันก็ ไต่ออกมาน้ำทางเนาะจ้ะพี่น้อง อืมจ้ะ เขาหน้ายายเอ็มเองจ้า มาไล่นกจ้ะพี่น้องพี่น้องได้ยินเสียงนกบ่จ้ะ อื้อย่ายายไล่เทิงกระแทเด้อเด้อจ้านี่ เก็บหอยเชอรี่น้ำจ้ะ พูน เออ อื้ออื้ออื้อ เห็นบ่จ้าพูดเสียงนกจ้ะ ยายมาไล่นกอยู่ทงไห้ทงหน้านี่จ้ะสายยายเอ็มเองจ้ะ สาหน่อยจ้ะ ยายมาตัดหญ้าให้งัวจ้ะแล้วก็มาไล่นกจ้ะตาไปตัดอยู่เทิงหญ้าปลูกจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สอดกับท่านเบิดดอกจ้ะแต่ว่านกเพิ่นหลายแห้งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เขาย่ายจ้ะ พี่น้องยินบ่เสียงนกจ้ะ โอ้ย ยายจะพาชมเขางามยายเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิได้กินหรือบ่ได้กินเนาะจ้ะเบิ่งแน่จ้ะเนี่ย ตัวพ่อห้างก็มีตัว กำลังสิขมก็มีจ้ะ บ่จ้ะเนี่ย จ้ะ พี่น้องได้ยินบ่เสียงหยังพี่น้องว่านะ พูด ได้บ่ได้มาสองสามมื้อเลยจ้ะพี่น้อง ยายสิไปยามใส่น้ำ จ้ะ อู้อู้ นี่จ้ะ จะเพี้ยข้อยายเลยล่ะจ้ะเขานี่จ้ะ อีกประมาณบ่ถึงเดือนดอกจากกระเกียว ล้างก็สากแหละนี่ละยายวะ นี่จ้ะ นี่จ้ะงานหนึ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะจ้ะ ได้ยินบ่จ้ะ คลิปนี้เท่านี้ละจ้า สรุปผลงานอยู่จ้ะอยู่เถียงหน้ายายเองเด้อ มื้อนี้ยายเก็บหอยจ้ะ เป็นหอยกระต่ายหอยเชอรี่นะจ้ะยอดมันก็เกือบเต็มตาเด้อจ้ะพี่น้องเขาให้เต็มตาก็สิเต็มอยู่จ้ะแต่ว่ายายบ่หลายจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นหอยกระต่ายจ้ะเห็นบ่เต็มจุปุ่มอยู่จ้ะนี่หมานอยู่จ้ะพอได้กินได้อยากอยู่จ้ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะไปคลิปบ่ยาวปานใดจ้ะ สวัสดีจ้า